มาหาข้อมูล NAS กันนะครับ ของ Synology ตัวนี้เป็น DS1621 สเปคของเขา มาดูรูปตัว Product อันนี้เป็นที่เขาทำรีวิวต่างประเทศไว้นะ หน้าตาเป็น 6 ช่อง มีพัดลม ตัวนี้ ราคาเท่าไหร่ ราคา ราคา โอ้โห เอานะ แล้วก็มีวิธีอื่น เรามี Proxmox อยู่แล้วใช่ไหมครับ มาเล่นบน Proxmox กัน เคลียร์ วันนี้เราจะมาใช้ตัว Proxmox เป็นตัว VM สำหรับทำ Synology ตัว Sample DS1621xs+ ทำยังไง มาดู ใครที่ลงมอดตัวนี้ไว้แล้วนะครับ ถ้ายังไม่มีก็ไปดูกระทู้เก่าๆ ตัวนี้แจ๋ว เรามาสร้าง Create VM กัน เป็น Template Script ใช้ข้อ 3 นะครับ มาเริ่มทำด้วยกัน แล้วก็ Create VM System NAS ใช้ Synology NAS ใครชอบตัวอื่นก็เล่นเลย เรามาลองเล่นตัวนี้กันดูเลือก default setting เป็น advanced ใส่ ID 204 204 โอเค ผมจะใช้ Machine Type เป็น Q35 กดโอเค OVMS เป็น UEFI BIOS กดโอเค ตั้งชื่อ 204 Host CPU Model ผมใช้เป็น Host แล้วกัน แล้วแต่นะครับ Core CPU เอ้ยตะกี้สเปคเท่าไหร่นะ Core CPU Synology Core CPU เมื่อกี้เห็นแบบ 4 คอ ใส่ไป 4 คอ แรม 8 กิก 8 คูณ 1024 ได้เท่ากับ 8192 Network MAC Address VLAN ไม่มี Interface MTU ไม่ใส่ เอาเลยนะ Create รอครับ มันถามว่าต้องการสร้าง disk เป็นแบบ Virtual หรือเป็น Pass-through เป็น Virtual ก็คือใช้เป็น Virtual ของตัว Proxmox Disk Pass-through ก็คือเป็น Hard Disk จริงๆ ที่เราเอาไปปลั๊กกับตัว Server Proxmox อันนี้เลือกเป็น VM ไปก่อน เป็น Virtual ไปก่อน เลือกปลายทางที่จะใช้ disk ขนาด disk 40 จิก ต้องการเพิ่มอีกไหม ไม่ เอาลูกเดียว Bootloader ใช้ Arch ผมจะใช้ Arch Loader นะครับ กดโอเค รอมันดาวน์โหลด ดาวน์โหลดเสร็จแล้ว Replace Arch R A R เลือกเป็น R อ๋อ ผมเคยดาวน์โหลดไว้แล้ว ก็เลือกเป็น R แล้วกัน จะ yes ก็ได้ หรือ all A ก็ได้ ถ้า A รู้สึกมันจะทั้งหมด ให้มันดาวน์โหลดใหม่ทั้งหมดแล้วกัน เลือก UEFI disk boot รอ เลือกโหลดที่จะใช้วาง คลิปนี้ยาวแน่เลย ปัญหาคือเราไม่มีตังค์ซื้อ NAS เราก็ต้องใช้กรรมวิธีแบบนี้ Next step มันบอกว่าให้ start แล้วก็เปิด VM console แล้วก็โหลด interface ต้องการใช้โมเดลอะไร complete wizard โอเค 1 2 3 4 5 หน้านี้ก็ exit ออกไปได้เลยนะครับ มันเสร็จแล้ว start ขอไป start VM ก่อน 204 DMS start นะครับ สตาร์ทแล้ว มาเข้า bootloader ตัว Arch นะครับ Arch config IP ที่เราได้นะครับ ตอนนี้ เสร็จแล้วตะกี้มันบอกว่าให้เราเลือกข้อแรกใช่ไหม choose model ผมก็จะเลือกตัวที่ผมบอกเมื่อตะกี้นะ เป็นตัวนี้ DS1621 DS1621 ใครชอบตัวไหนก็เล่นไปเลย ตัวนี้ก็จะมีสเปคบอกนะครับ ตัว X นี่คือ support ตัวโมเดลฮาร์ดแวร์ ตัวเนี่ยพวกเนี้ยข้อมูลพวกเนี้ยลองอ่านกันดู แต่เราเดี๋ยวเรามา run ตัวนี้เคยใช้ตัวนี้อยู่ แล้วก็เลือกเฟิร์มแวร์ของเขาตัวปัจจุบัน มันจะ Auto Config Mode Reconfig Generate Network Config Generate Storage รอมัน patch สักครู่นะครับ มัน reboot แล้วเรียบร้อย อัพเฟิร์มแวร์เรียบร้อย อันนี้ก็รอนะครับ หน้านี้คือรอ ให้มันสตาร์ทเข้าโหมด ง่ายมากเลย ประหยัดด้วย Proxmox ไม่ต้องไปซื้อตัว 30,000 40,000 ขอแค่มีฮาร์ดดิสก์โอเค เสร็จแล้วนะ อันนี้คือ detail นะครับ ตัวโมเดลที่เราเลือกนะครับ ตัวนี้เวอร์ชันปัจจุบันแล้ว CPU RAM Performance IP ที่เราจะเข้านะครับ เราเข้าตรงนี้ได้เลย 157 เปิดเบราว์เซอร์ขึ้นมา 1 ตัว พอร์ต 5,000 ปึ๊บ มาแล้วครับ ยินดีต้อนรับ ข้อมูลอุปกรณ์ สถานะไม่ได้ติดตั้งจุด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 มี serial ให้พร้อม ตัวนี้จะเอาไปลงทะเบียนกับ Synology ไม่ได้นะครับ ข้อมูลทั้งหมดได้จะถูกเรา เข้าใจแล้ว DS เวอร์ชันปัจจุบันของคุณ ต้องไปพิมพ์นะครับ DS 12แล้วก็กำลังติดตั้ง ช่วงนี้คือรอ เป็นตัวอย่างให้ได้ดูกันนะครับ อย่าคิดมากนะ ดูกันยาวๆ 10 นาทีแล้ว อันที่ผมพิมพ์เมนู Proxmox เมนูนะครับ มันคือตัวนี้ เข้า เดี๋ยวทิ้งลิงก์ให้ละกัน วิธีติดตั้งก็ ง่ายๆ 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 จริงๆ นี่ ก๊อป bash script ตัวนี้ไปใส่หน้าของเขา นี่เวลาเราใช้งานก็ พิมพ์ว่าเมนู นะครับ กำลัง restart กลับมาดูหน้านี้ อันนี้ restart เสร็จแล้วรอนะครับ ต้องรอ เป็น HTTP ซะด้วย ต้องรอ มาดูฮาร์ดแวร์หลังบ้านกัน ตัวฮาร์ดแวร์นะครับ summary ก่อน อันนี้จะเป็นของเขาเลยแหละ นี่ status เดี๋ยวต้องไปทำอะไรเพิ่ม แรมที่ใช้8 จิก CPU 1 socket 4 core ใช้แบบ host BIOS UEFI Display เป็น default เดิมๆ Machine Type Q35 Controller ของเขาก็ใช้ตัวนี้ Disk มันก็จะมีอยู่ 2-3 ช่องนะครับ เป็น boot 2 ช่อง เป็น Data 1 ช่อง LAN card 1 ตัวนี้เป็น Serial Port วนนานเกิน ต้องรอถึง 10 นาทีเลยเหรอ ถ้าไม่ได้นี่แป๊กเลยนะ มาแล้ว เอ๊ะมันมีให้ set network ไหม ไม่มีให้ set IP ต้องมาเซตในนี้ เบใส่ได้ถึง 6 ช่อง ขยายได้ 16 เบ โอ้โห เพิ่มได้ SSD Cache Network USB 3 port 2 port OS รองรับ VM ECC RAM ราคา ปิด <laughs> มาเราพร้อมแล้วนะครับ ชื่ออุปกรณ์ ที่เราตั้ง เราตั้งว่าอะไรนะ dms 204ชื่อแอดมินไม่เท่ แล้วก็ใส่รหัสไป เอาแบบนี้เลยเหรอ รหัสผ่าน อนุญาตไหม อนุญาตไป มันคงไม่ทำอะไรเรา ติดตั้ง ล่าสุด ติดตั้งอัปเดตสำคัญ ติดตั้งล่าสุด ติดตั้ง สร้างบัญชีกดข้าม เพราะลงล็อกอินไม่ได้ ไม่ preload ยังไม่เสร็จเลย จะ 20 นาทีแล้ว คลิปนี้ ยาวๆ <laughs> โอ้ยหัวจะปวด หัวจะปวด หัวจะปวด วิ่งเป็น HTTPS นะครับ พอร์ต 5001 เขาถึงแชร์ได้ทุกที่ ติดตั้งไป ไม่ ป้อนอีเมล ไม่ พื้นที่จะเสร็จ อันนี้คือเสร็จแล้ว ติดตั้งเสร็จแล้ว สร้างพู ประเภทเลท มีอะไรให้ดู เรามีดึงได้นะ เราทำเลทไม่ได้ Default เอ้ย ลืมใส่ชื่อ ผู้ ความจุ ขอแบ่งมาใช้ C ความจุที่ใช้ได้ 29 จิก แต่เราต้องเหลือให้ System ขอแบ่งมา 20 ตัวนี้ ไม่เข้ารหัส เพราะเผื่อเราจะเข้าไปดู สรุป list ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยนะครับ Synology ไม่เคยแตะ ไม่เคยมีใช้นะ พอดีไปเห็นในตัว Proxmox Menu ก็เลย เอามาให้ลองเล่นอีกเป็นหนึ่งทางเลือกสำหรับการใช้งาน ถ้าใครมีเซิร์ฟเวอร์ที่เอาพอเอามา develop ตัว Proxmox ได้ก็ ลองเอาตัวนี้ไปเพิ่มอีกหนึ่งตัวนะ ตัว NAS จริงๆมันมี หลายหลายรูปแบบไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ Synology ก็ได้ ไปใช้ Samba ในตัว Debian ก็ได้ทำได้เหมือนกัน NAS คือการ access ผ่าน LAN ผ่านอินเทอร์เน็ต ผ่านอินเทอร์เน็ต เข้ามาดูข้อมูลภายใน อาจจะใช้ VPN ร่วมด้วยก็ได้ อันนี้เราก็มาลองติดตั้งใน Proxmox นะ Synology ตัวนี้ติดตั้งเสร็จแล้ว เอาไปลองเล่นกันดูนะครับ ตัวนี้ นี่ พวกนี้ช้ำๆเลย เหมือนตัวท็อป แค่ไปลงทะเบียนไม่ได้ ไปลงทะเบียนใน Synology ไม่ได้ อัปเดตได้ไหม จริงๆมันอัปเดตได้นะ ไปลองเล่นกันดูนะจ๊ะ ไม่ต้องซื้อตัวละ 30,000 ก็ได้เล่นแหม อันนี้คือซอฟต์แวร์เบื้องต้น จะติดตั้งอะไรก็มาลองเรียกดูใช้ดู แต่รู้สึก PHP ถ้าทำเป็นเว็บเซิร์ฟเวอร์ตัวนี้จะได้ 7.4 หรือเปล่า ไม่แน่ใจ นะครับ อ่ะ ลองไปเล่นกันดู วันนี้ครึ่งชั่วโมงแล้ว ไปแล้ว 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 บ๊ายบายครับ ไปลองกันนะ